เคยนั่งทำงานเป็นเวลานานๆแล้วมีอาการปวดคอบ่าสะบักด้านในหรือสะบักด้านนอกแบบนี้กันบ้างไหมครับอาการพวกนี้เราเรียกว่าโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับถ้าคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมธรรมดาหรือ ไม่มีอาการปวดอะไรมากเนี่ยมันจะแค่รู้สึกตึงๆหรือบางคนก็จะแค่ปวดตึงนะครับแต่ถ้าใครที่มีเรื่องของเส้นประสาทด้วยเนี่ยทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะแบบนี้ ปึ๊บแค่นี้เอง เงยให้สุดนะครับไม่ใช่เงยแค่นี้
บิดลำตัวเยอะๆแบบนี้ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ
เป็นเวลานานๆแล้วมีอาการปวดคอบ่าสะบักด้านในหรือสะบักด้านนอกแบบนี้กันบ้างไหมครับอาการพวกนี้เราเรียกว่าโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัดการอาการปวดหลังจากออฟฟิศซินโดรมแบบนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับแบบที่นักกายภาพบำบัดเขาจะแนะนำให้ออกกำลังกายกันแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับอาการปวดคอบ่าไหล่เนี่ยแรกๆเนี่ยเราก็จะสงสัยว่ามันมาจากกล้ามเนื้อซึ่งจริงๆพอเอาง่ายๆพอเราเกิดขึ้นมาพอเราโตขึ้นเริ่มเป็นวัยหนุ่มสาวเนาะไม่ค่อยปวดหรอกนะแต่พออายุเริ่มสักกลางคนสักสามสิบขึ้นไปกล้ามเนื้อมันก็จะทำงานซ้ำๆเดิมๆเพราะว่าเราก้มคออยู่เป็นเวลานานกล้ามเนื้อตรงบ่าตรงนี้มันจะรับน้ำหนักศีรษะตลอดเห็นไหมฮะถ้าเผื่อเราคอตรงนะมันจะ balance กับกระดูกต้นคอมันจะ balance กันพอดีเลยแต่ว่าถ้าเผื่อเราก้มไปนิดเดียวนะกล้ามเนื้อทางด้านหลังเนี่ยมันจะดึงรั้งศีรษะเราตลอดเวลาถ้ามันดึงแค่วันสองวันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าถ้ามันดึงสักผ่านไปปีสองปีห้าปีมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้มันทำงานหนักเกินไปครับแล้วยิ่งกับช่วงอายุที่มันมากขึ้นแล้วขาดการออกกำลังกายจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยล้าลงมันเสื่อมลงเรื่อยๆยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งปวดครับทีนี้พอมันปวดในช่วงแรกๆมันก็ปวดจากกล้ามเนื้อใช่ไหมแต่พอสักพักนึงก็จะลงลึกไปจนถึงตัวหมอนรองกระดูกตัวเส้นประสาทหรือว่าตัวเอ็นที่มันเกาะตามข้อต่อหรือแม้กระทั่งตัวกระดูกเองก็จะเริ่มเสื่อมครับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยในช่วง part แรกนะผมจะเน้นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อลดปวดเนาะแล้ว part หลังๆเดี๋ยวจะพาออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงนะครับทีนี้เราอยากรู้กันไหมครับว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่กล้ามเนื้อหรือมันอยู่ที่เส้นประสาทผมจะบอกวิธีเช็คแบบง่ายๆก่อนเนาะต้นคอเราใช่ไหมครับสมมุติว่าเราปวดทางฝั่งขวามากกว่าซ้ายให้เราลองเอาเอียงศีรษะไปด้านขวาเทียบกับซ้ายถ้าคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมธรรมดาหรือ ไม่มีอาการปวดอะไรมากเนี่ยมันจะแค่รู้สึกตึงๆหรือบางคนก็จะแค่ปวดตึงนะครับแต่ถ้าใครที่มีเรื่องของเส้นประสาทด้วยเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีอาการปวดร้าวลงได้นะฮะเราจะทำร่วมกับการหันหน้าไปด้านตรงข้ามโดยเช่นหันหน้าไปด้านขวาแล้วเงยหน้าขึ้นในลักษณะนี้ถ้าใครที่มีอาการ กดทับของเส้นประสาทเนี่ยมันจะปวดร้าวลงแขนเลยนะครับนี่คือคนที่มีปัญหาเส้นประสาทด้านข้างซ้ายเหมือนกัน เงยหน้าแบบนี้โอ้มีลงแขนด้วยแสดงว่ามันอาจจะเป็นเส้นประสาทดังนั้นใครที่มีอาการปวดร้าวลงแขนนี้แนะนำให้พบนักกายภาพบำบัดหรือพบแพทย์เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ปวดเมื่อยธรรมดาอ่ะมาดูตามนี้วิธีการง่ายๆผมมีอุปกรณ์มาอันนึงเป็นเบลต์หรือเป็นเป็นเราสามารถหาเป็นผ้าขนหนูยาวๆได้นะครับแล้วก็จับแต่ขอบผ้าขนหนูมาเนาะมาวางที่ตรงบ่าตรงนี้ผมอยากให้ทำบ่อยๆมากเลยเพราะว่ามันจะทำให้ ตัวกระดูกและกล้ามเนื้อเราดีนะครับวิธีการให้เราเอาเอากดลงไปที่บ่าตรงนี้แหละครับแล้วก็ดึงลงในลักษณะนี้ดึงลงแค่นี้เองนะดึงให้มันกระชับมานะครับเสร็จแล้วนะให้เราเงยคอขึ้นแค่นี้ เราก็ผ่อนทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะแบบนี้ ปึ๊บแค่นี้เอง เงยให้สุดนะครับไม่ใช่เงยแค่นี้ เงยให้สุด แบบนี้เราจะรู้สึกสบายกว่าอันนี้ผมพาทำแบบรัดแบบเร็วเลยนะ นะครับถ้าใครไม่มีผ้าไม่มีอะไรทำยังไงใช้มือก็ได้นะแต่ว่าต้องจับดีๆจับที่บ่า ตรงนี้ กดลงไปที่บ่าหรือกดไปที่กระดูกตรงต้นคอตรงนี้โอเคนะครับเราเงยคอขึ้น แค่นี้เองนะครับให้เงยอย่างนี้ถ้าใครเป็นบ่อยๆเนี่ยต้องเงยทุกชั่วโมงเลยนะครับชั่วโมงนึงให้ทำรอบนึงสิบครั้งก็พอ แต่ถ้าใครที่เป็นไม่บ่อยนะเช้าเที่ยงเย็นก็ได้นะครับเช้าเที่ยงเย็นก็ได้สำหรับท่านี้ อันนี้คือท่าที่ควรจะต้องทำบ่อยๆเนาะแต่ถ้ามีเชือกเนี่ยมันจะดีกว่าหรือถ้าใครไม่มีอะไรเลยจะเงยเลยก็ได้แต่เราจะรู้สึกไม่ค่อยดีไม่ไม่งั้นลองเทียบกันก็ได้ให้ลองเอาเชือกนะกดลง แล้วเงย เทียบกับการเงยโดยไม่มีเชือกอะครับ เราจะรู้สึกการใช้เชือกเนี่ยมันจะสบายกว่าโอเคเนาะอันนี้ท่าที่หนึ่งท่าทั่วไปแล้วทีนี้วิธีการยืดกล้ามเนื้อต้นคอผมจะสอนนะสมมุติว่าเราปวดข้างขวาให้เราเอียงคอไปด้านซ้ายแล้วก็ดึงศีรษะอันนี้ยืดกล้ามเนื้อทั่วไปอันนี้ทำแค่วันละรอบก็พอนะครับไม่ต้องทำเยอะแล้วเวลาทำไม่ต้องทำแรงค่อยๆให้รู้สึกตึงๆก็พอไม่ต้องแบบว่า เอาจนแบบเหมือนคอจะหลุดออกจากบ่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเอาแค่รู้สึกตึงๆก็พอนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้การที่เรายืดมากเกินไปดังนั้นจะไปนวดไปอะไรก็ไม่ควรจะไปทำแรงๆเนาะประมาณนี้ยืดค้างไว้แค่นี้เองครับนับหนึ่งถึงยี่สิบทำสามถึงห้ารอบนะครับก็จะได้ละตัวกล้ามเนื้อด้านคอ แบบนี้ อ่าสมมุตินะอันนี้คือปวดข้างขวาถ้าปวดข้างซ้ายแล้วก็เปลี่ยนข้างแค่นี้เอง ถ้าใครยังไม่เคยดู อี พี เรื่องการหายใจเนี่ยการหายใจจะช่วยตอนนี้แหละได้เยอะมากกลับไปดูนะ อี พี ที่ผมสอนละเมื่อกี้เนาะโอเคต่อมาครับปวดด้านขวานะทีนี้หันหน้าไปหาด้านขวาเอียงไปด้านตรงข้ามมันจะได้กล้ามเนื้อคนละมัดกับตัวเมื่อกี้นะครับกล้ามเนื้อจะคนละมัดเลยนะเมื่อกี้ผมหน้าตรง เอียงเนี่ยก็มัดหนึ่งหันหน้าไปด้านด้านขวาถ้าปวดด้านขวาหันหน้าไปด้านที่ปวดแล้วเอียงก็จะอีกมัดหนึ่งคนละมัดกันนะครับดังนั้นเรายืดควรยืดให้มันครบเนาะถ้าตัวไหนที่เรารู้สึกว่ามันตึงมากหรือว่ามันมันตึงมากกว่าก็แสดงว่าเราเป็นข้างนั้นเยอะสมมติมันเป็นปวดข้างซ้ายนะ หันหน้าและเอียงแค่นี้เองทีนี้อีกอันนึงอีกอันนึงเมื่อกี้ผมหันไปด้านที่มีอาการปวดผมหันหนีบ้างหันหนีนี่ก็จะคนละมัดแล้วนะหันหนีปุ๊บกล้ามเนื้อคนละส่วนแล้วอะนะฮะดังนั้นก็ทำไปเลยครับเรายืดไปเลยว่าจะตึงขึ้นมาต้นคอโดยคนที่ปวดหัวไมเกรนพวกนี้ ทำพวกนี้ก็ดีอะฮะอ่ะถ้าปวดด้านซ้ายหันหนีก้มคนละมัดนะครับไปต่อนะทีนี้เราจะลงมาที่ตัวสะบักด้านในบ้างสะบักด้านในเราทำยังไง ก็ไม่ยากอีกเหมือนกัน ดึงสมมติปวดข้างขวาเอาแขนมาข้างซ้ายก้มมือจับอย่างนี้ก็ได้ครับจับมืออย่างนี้แล้วก็
บิดตัวบิดตัวเลยนะนี่ตัวนี้บิดไปด้านตรงข้ามกับอาการปวดสมมติผมปวดข้างขวาบิดไปซ้ายปุ๊บก้มคอลงแล้วก็ก้มลง แบบนี้มันจะตึงสะบักด้านในนะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ นะฮะหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว
อ่ะเปลี่ยนด้านดูด้านนี้ ข้างซ้ายนะ ลองปุ๊บจับอันนี้ผมไปไม่ค่อยได้นะแสดงว่าผมตึงมาก
ตึงมันจะตึงตรงสะบักมากเลยครับแล้วก็ ปวดมากด้วย บางครั้งอาการปวดเนี่ยมันจะเป็นทั้งลำสันหลังเลยนะบางคนปวดไปถึงเอวเลย
อีกสักท่าหนึ่ง ทีนี้เราจะยืดตรงสะบักด้านในสมมุติผมยืดฝั่งฝั่งซ้ายก็ได้ผมทำไงผม เอาตัวก้มลงอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามือนะสอดเข้าไปข้างล่าง
ถ้าเรามีก็มีเตียงนะครับเราก็ทำแบบนี้ได้ บิดลำตัวเยอะๆแบบนี้ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ
แล้วผ่อนกลับมาแล้วก็บิด
สอดแล้วก็บิดลงไปกดให้ลำตัวเนี่ยลงไปติดกับเตียงให้ได้นะครับมันก็จะตึงมากขึ้นแบบนี้ ผมไม่ค่อยลงนะครับเพราะว่าผมตึงไปหมดแล้ว
แล้วก็พูดไปด้วยมันจะลำบากมากนะ
วันนี้ชุดไม่พร้อมนี่เหมือนวันก่อน เปลี่ยนข้างถ้าปวดข้างขวาก็ทำแบบนี้นะครับมือขวาสอดมาใต้รักแร้ข้างซ้ายแล้วก็บิดลำตัวลงไปแบบง่ายๆเนาะทำแบบนี้นะครับ ให้เราทำแบบนี้เช้าเย็น
อาการจะดีขึ้นมากนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็ตอนเย็นอย่างเดียวเนาะโอเคต่อมาครับเราจะยืดช่วงกลางหลังช่วงกลางหลังไปจนถึง กระดูกตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะเป็น latissimus dorsi กับกลางหลังตรงแถวๆนี้นะครับแล้วก็
นั่งทับส้นเท้าแล้วก็ยืดแขนอย่างนี้ค้างไว้ นับหนึ่งถึงยี่สิบ สามถึงห้ารอบแค่นั้นนะฮะ แล้วก็ผ่อนกลับมา
อันนี้วิธีการยืดล้วนๆเลยนะ
โอเคค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับผมจะไปเร็วๆนะฮะจะได้หลายๆท่า
แล้วก็เก็บไปดู นะฮะแบบนี้
ให้ทำแบบนี้สักสองสองสัปดาห์เนี่ยอาการปวดดีขึ้นมากแล้วครับแต่ว่า
ถ้าอยากให้หายขาดจะต้องดูท่าท้ายๆนะอีกสักท่าหนึ่งสำหรับคนที่ปวดคอบ่อยๆปวดคอบ่อยๆแล้วปวดสะบักก็คือใช้เชือกเหมือนเดิมเลย มีเชือกนี่ดีมากเลยนะ เอ่อไปหาเอาเองนะ <laughs> ไม่ได้ขายโอเค เบลที่รัดกระเป๋าแหละครับนะยกแขนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดึงสะบักลงมาข้างหลังแบบนี้ดึงให้มันอยู่หลังศีรษะเห็นไหมฮะ แบบนี้ ให้สะบักมันชนกัน ขึ้นดึงชนกันแบบนี้ แล้วก็ผ่อน ดึงกันชนกันแบบนี้ แค่นี้นะฮะ ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วผ่อนแค่นี้เองอาการปวดตรงคอบ่าสะบักก็ดีขึ้นแล้วแต่ทั้งทำบ่อยๆอย่าลืมว่าถ้าเงยคอให้ทำบ่อยๆนะครับ สุดท้ายถ้าเพิ่มความแข็งแรงนะครับให้เรานอนคว่ำ แบบนี้นะครับคอตรงๆเนาะเหยียดแขนขึ้นไปแล้วก็ดึงสะบักลงมาข้างหลังแบบนี้ เงยคอขึ้นแล้วผ่อน นับหนึ่งถึงห้าคล้ายๆกับท่ายืนนะแต่เป็นทำท่านอน
ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ แล้วก็ทำสัก วันหนึ่งประมาณสักห้าถึงสิบเซตเนาะเอาเท่าที่เราทำได้นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องสิบเซตเท่ากันนะบางคนแข็งแรงก็ สักสิบบางคนที่เพิ่งเริ่มก็อาจจะสัก สองสาม เซตก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองประมาณนี้เนาะอย่าลืมไปปรับเรื่องของโต๊ะเก้าอี้ท่านั่งที่เหมาะสมนะครับจอจอของคอมจะต้องอยู่ในระดับสายตาคีย์บอร์ดก็ต้องเอ่อมีคีย์บอร์ดต่อออกมาอย่าไปทำที่โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่คนมาทำกายภาพนะทำที่โน้ตบุ๊กตลอดเลยพอทำโน้ตบุ๊กก็โต๊ะก็ญี่ปุ่นรู้จักโต๊ะญี่ปุ่นใช่ไหมวางโน้ตบุ๊กแล้วก็อยู่อย่างนี้ แน่นอนปวดคอปวดบ่า ปวดหลัง ทำแบบนี้สักวันสองวันไม่เป็นไรเพราะยังเด็กอยู่แต่ถ้าอายุสักสามสิบสี่สิบไปนั่งทำแบบนี้วันเดียวก็รู้เรื่องนะหมอนรองกระดูกคอบ้างหมอนรองกระดูกสันหลังบ้างไปแน่นอนนะครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.